ไปค่ะคุณมาค่ะ
เอาเรื่องฝากไข่ค่ะ
คุณภรรยาเขาดำเนินการวิธีการทางวิทยาศาสตร์แล้ว
<laughs> ใช่ครับเขาเริ่มแล้วนะครับเราเรียกว่าเรานี่แหละเรานี่แหละครับผมก็ไปตรวจไปเช็คสภาพมาแล้วเรียบร้อย
อ่า อ่า
เป็นยังไงคะ
โอ้โหเครื่องแรงมากฮะ เครื่องแรงแน่นอนนะฮะก็ตอนแรก
คืออะไรใช้ฟาโต้
เออ
เราก็
<laughs>
<laughs> บำรุงดีไง
ต้องหล่อลื่น
อ่ามาลงดี
เราก็หวั่นๆไงว่ามันจะผิดเพี้ยนหรือว่ามีอะไรไหมพอ
อ่าเราทำงานหนักนะ
วันรุ่งขึ้นคุณหมอเขาก็โทรมา เขาบอกว่าโอ้โหสมบูรณ์มากวิ่งเร็วมากเลยอะไรอย่างงี้
อ่า
ก็คือสตาร์ทติดง่ายเลย
อ่า
สตาร์ทเครื่องปิดสตาร์ทติด
อันนี้เก็บทั้งคู่คือทั้งของหมากทั้งของคิมเลย
เก็บทั้งคู่ไหมตอนนี้กำลังคิดวางแผนอยู่แค่ตอนนี้ได้ไปตรวจ
อืม
ตรวจสภาพเฉยๆครับผม
อ่าฮะอ๋อ
อืม
ใช่
จะทันปีมังกรนะคะ
จะทันปีมังกรเราตั้งใจให้เป็นแบบนั้นครับ
อ่าอ๋อ
อะไรที่มันต้องทำให้ไปปรึกษาแพทย์
ครับ
ก็สมัยนี้ผมว่ามันเป็นเขาเรียกว่าคนพูดถึงเยอะนะครับในเรื่องที่เราต้องเตรียมตัวก่อน กลัวที่จะพลาดไปแล้วก็ มันใช้ระยะเวลานาน
อ่า
เราก็เลยต้องมีความมั่นใจในตัวเราในตัวคู่ของเราอย่างเงี้ยเราก็เลยไปตรวจเช็คครับผม
แสดงว่าหมากก็กลัวคำว่ามีลูกยาก
ใช่กลัวเพราะว่า คุณหมอเขาบอกมา <laughs> คุณหมอ เขาเรียกว่าอะไรอาจารย์เขาบอกมาบอกว่าเรามีลูกยาก
อ๋อจริงเหรอ
หมายถึงเรา
ใช่
หมายถึงเราหมายถึงทีม
หรือว่า
หมายถึงเราทั้งคู่
ทั้งคู่อ๋อ
ครับผมเราก็เลยต้องไปเช็ค
มันเกิดจาก มันเกิดจากภาวะอะไรทำไมมันถึงแบบ
ดวงมั้งครับ
หมอดู
หมอดู
ที่หมอแพทย์หรือว่า
หมอ
หมออันนี้หมอไหน
หมอดู
ดวงครับ
อ๋อหมอดู
อ๋อ
หมอดู
<laughs> หมอดวงฮะ
เออ
ใช่ใช่เราก็เลยอ่ะไปดูซะหน่อย
อ่า
แล้วก็ตอนเนี้ย ชื่นใจสบายใจมาก
สบาย
มั่นใจ
ผมมันโอ้โหเต็มที่
สบายใจ
ยืดเต็มที่
มากๆเลยนะยืดง่ายๆเลย
อ่ะแล้วในส่วนของ
อ่ะ
part คุณคิมอ่ะ
น้องก็ดีมากๆดีมากๆครับผมแล้วก็ตอนนี้ก็กลับมาคุยกันว่าเอ้ยถ้ามันสมบูรณ์ขนาดเนี้ย
อืม อ่าเราไม่ต้องวิทยาศาสตร์
เอ๊ะเราจะทำยังไงดีอะไรอย่างเงี้ย
ธรรมชาติ
ธรรมชาติอ่า
หรือจะธรรมชาติอะไรอย่างงี้ก็ยังคงคุยกันอยู่ครับผมใช่
อ่า อ่า อืมแต่ถ้าทันปีมังกรก็ต้องเริ่มเลยนะ
ฮะ ยังครับก็ยังมีเวลาให้ได้ทำงานให้ได้เต็มที่กับชีวิตอยู่แล้วก็จะมีช่วงหนึ่งที่เราจะต้องเขาเรียกว่า นั่นแหละดูแลร่างกายเป็นพิเศษ
อืม
ใช่ครับ
งั้นอย่างนั้นแผนปีนี้เป็นยังไงฮะกับเรื่องงานกับเรื่องชีวิตส่วนตัว work life balance ยังไง
แผนปีนี้เรื่องสุขภาพอะเรื่องมีบุตรอะเราสบายใจมากๆแล้วก็เราแผนต่อไปก็คือน้องก็อาจจะไปดูเรื่องเก็บไข่หรือเดี๋ยวอาจจะดูก่อนก็ได้อะไรเงี้ยตอนนี้ก็ มีงานรับงานครับผมแล้วก็ รับงานปกติครับผมทำงานปกติทำงานปกติแล้วก็ยังมีแผนที่จะไปฮันนีมูนอีกรอบก็ม
อ๋อโอี้
ใช่ยังไม่จบนะฮะ
อย่างในช่วงฝากไข่เขาจะต้องมีอารมณ์สวิงเราพร้อมรับมือหรือยัง
โอ้ยแค่นี้ก็สวิงแล้วฮะ <laughs> แต่ไม่ได้กับผมไม่กับผมเราก็เป็นคนที่เป็น partner กันเราก็รู้ว่าเราต้องทำยังไง
อย่างพอคนเห็นแบบภาพอัลตราซาวด์ไข่แบบชมว่าแบบไข่สวยอะไรเงี้ยไข่ดีสุขภาพดี
โอ้ยสวยงามใช่คุณ สวยงาม
เออ
ไข่ใครเนี่ยไข่ใคร
ไข่ใคร
อ๋อ
ไข่ใคร
เอ๊
ไข่คิมหรือว่าไง
เอ๊
ไข่คิม
แข็งแรงดีแข็งแรงดี
แข็งแรงดีใช่ใช่สุขภาพดีครับสุขภาพดีหายห่วง
เออมีลุ้นลูกแฝดอะไรอย่างงี้ไหมคะแบบชาวเน็ตเขาก็เชียร์มา
เชียร์ลูกแฝดอีกแล้ว <laughs> ก็ความตั้งใจของเรายังเหมือนเดิมนะครับผมก็อยากมีคนเดียวนะ
แต่จังหวะนั้นตอนที่คิมลงรูปคุณก็ happy แห่กัน happy กันเยอะๆมาก
เออแบบว่าตอนแรกตกใจคนแสดง
happy
เลยนึกว่ามี
ความยินดีเยอะ
อ๋อ
แล้วอะไรเงี้ยเออ
มาก
ยังครับยังเราควบคุมกันอยู่
อ่าควบคุมใช้คำว่าควบคุม
ใช่ควบคุมอยู่
หรือว่ารอฮันนีมูนเสร็จแล้วก็คือน้องสมมติน้องสวิตเซอร์แลนด์น้องอะไรอย่างงี้มาเลยหรือว่ายังไง
อ่า เออ
<laughs> ยังครับพี่ก็คือเราเนี่ยมันต้องเป็นปีมังกรไงผมเล็งไว้แล้ว
อ่า อืม
เอ้ยไม่ใช่ปีมังกรมันต้องเป็นปีม้า
ปีมาอ๋อ
เพราะว่าให้เข้ากับผม
อ๋อ
ไม่ใช่มังกร
เออ
ปีม้าครับ
ปีม้าปีม้าอ๋อ
ก็คือเราเชื่อตามคำหมอดูแนะน
มา
เราเชื่อแล้วมันผมว่ามันเป็นช่วงเวลาที่มัน
มา มาเกิดปีม้า ปี
บังเอิญแล้วมันเหมาะกับสิ่งที่เราอยากมีพอดี
ปีมานี่คืออีกกี่ปี
ใช่ อีกสองปี 2-3ปีใช่ครับ
เอาอีก2 ปีเลยเอางั้นก็
ำก็คือเรา
เพราะฉะนั้นนี่แหละ
ช่วงนั้นก็ชิวๆได้สิเออ
มาเลยถ่ายละครมาเลย
อ่ะแต่ถ้ามันมาก่อนนะ แล้วถ้ามันมาก่อนนะ
มาก่อนก็ไม่ติดฮะไม่ติด
เออ แต่เราคุมไว้ไม่ใช่เหรอ
แต่เราควบคุมอยู่
อ่า
แต่พี่แอนเขาแซวมาว่าแบบไม่ห่วงเรื่องคู่หมากคิมเพราะว่าคิดว่าคิมปฏิบัติหน้าที่ได้ดีมาก
<laughs> ทำไมคิดว่าคิมมันไม่คิดว่าผมบ้าง <laughs> ก็เป็นเรื่องปกติเป็นเรื่องปกติครับ
อืม
แต่คุณก็เชียร์เยอะเนาะแบบว่าอยากให้
อยากให้ม
เออยังมีเร็ว
ี เอาหน่าทำงานก่อน
แต่ไม่กดดันใช่ไหม
ๆเอาหน่า
ใจเย็นลูกอย่าเพิ่งมา
ใจก็คือรอปีม้าเลย
เก็บเงินก่อนเก็บเงิน
รอเลยครับใช่ใช่
จริงๆกดดันมาเพราะคนถามมากๆอ่ะ
ไม่เลยนะไม่เลยเราตั้งใจอยู่แล้วว่าจะมีปีม้าอย่างที่เคยบอกไปอยู่แล้วแล้วทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นมาที่ผ่านมาผมว่ามันตรงตามแผนที่เราได้วางไว้ทั้งหมดอยู่แล้วครับผมเพราะฉะนั้น
อ่า
นั่นแหละสิ่งที่เราตั้งใจไว้เราก็ต้องทำให้มันเป็นตามแผนเรา
แล้วใน part ของคุณคิมเขาตื่นเต้นยังไงบ้างกับการที่แบบทุกอย่างสมบูรณ์หมด
โอ้โหเขาตื่นเต้น ตื่นเต้นเขาตื่นเต้นเขาคิดเยอะมากเลยจนผมไม่สามารถพูดในที่นี้ได้ <laughs> ว่าเขาก็แบบมานั่งเวลานั่งกินข้าวแล้วเขาพูดสิ่งที่เขาคิดแล้วแบบโอ้เฮ้ยใจเย็น มันเยอะเยอะไปว่า
ยังไม่ได้เริ่มกระบวนการ
<laughs> ยังมันยังไม่ถึงขั้นนั้นอะไรอย่างเงี้ย
แต่คือห้องลูกก็คือเตรียมแล้ว
แต่เขาตื่นเต้น ใช่ใช่ใช่
โอ้โหอีก2 ปีนะเตรียมแล้วนะ
ขนาดไม่ตื่นเต้น
<laughs> ใช่ใช่ครับ
เออ แต่ก่อน